โอ้ โอ้ ไฟนะเนี่ยทุกคน นี่เป็นงาน
นิ่งๆมือมือนิ่ง
โอ้ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆบ้างนะครับ พี่เขาไม่กลัวเลยเหรอ
ๆเขามีความชำนาญ
โอ้ย
เราก็ต้องมีการฝึกฝนนะลูก
อู้
ไม่ร้อนเลยเนาะ
เอาภาพใกล้เขาอีกว่าเอาภาพใกล้มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
โอ้เต็มตาโอ
ว้าว
้
เห็นโต๊ะลูกเห็นโต๊ะเห็นโต๊ะเราอย่านิ่งอยู่เราไลฟ์อยู่
การต้องให้ทิปพี่เขานะ <laughs> โดนผมแล้วไป
เมื่อกี้ว่าจะนั่งนวดไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ เออ
ไปส่องเลย
ดูโทรศัพท์เลย
วู้
ไม่ถ่ายโต๊ะไม่ถ่ายโต๊ะ โต๊ะโต๊ะ อ่า มาแล้วมาแล้วเยอะแยะเลย
วู้
อมน้ำมันแล้วลูกเขาอมน้ำมันแล้วอมจะอมมาเตรียมพ่นแล้ว
ฮะเขาเขา
อยู่ในปาก ถ้าอยู่ในปากเขามีน้ำมันอยู่
ฮะเขากินน้ำมันเหรอ
แต่เขา ไม่กินเขาจะอมไม่เฉยเดี๋ยวเขาจะพ่นออกมามาผ่านไฟมันก็จะลุก
เขาอมน้ำมัน
ใช่
น้ำมันรสชาติเป็นไง
ก็เฟื่อนๆนะลูก
อะไร
น่าจะเป็นน้ำไม่เอ่อคล้ายๆน้ำมันไฟน้ำมัน ไอแอลกอฮอล์ประมาณนั้นแต่มั้ง บ่แม่นเบนซินบ่แม่นโซล่านะ เหมือนไฟแช็กอะ ตอนนี้เขาอมอยู่นะลูก
อมน้ำมันอยู่นะเนี่ย
เดี๋ยวมันจะพ่นมาทางเราอะ มาแล้วมาแล้ว
โอ้
ทุกคนต่างอมหมดเลย
ว้าว โอ้ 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 อีกสอง
มาแล้ว
แต่ทุกอย่างก็คือเขามีการฝึกฝนลูก เขาต้องฝึก ยกกล้องขึ้นสิลูกยกกล้องขึ้นเห็นแต่โต๊ะลูกเออต้องนำเสนอภาพลูก
มา
ชายคานะชายคานะเว้ย
มาเลย
เดี๋ยว มาแล้วกัปตันมาแล้ว
ผมผมพ่อยิ่งน้อยๆอยู่นะลูก
ผมพ่อยิ่งน้อยๆ
ผมว่ายิ่งน้อย ผมว่ายิ่งน้อย ดูครับนี่ดู ดูดูเนี่ยครับ
เดี๋ยว
ลง YouTube ด้วย นี่ครับผมพ่อ เอาลง YouTube นะ
ขอบคุณยาลูก ต้องตัดออกนะลูก
ไม่ไม่ไม่ตัด อยู่ไหนเนี่ย
น้องพวงนานๆน้องพวงนานๆขอแป๊บน้อง
ควัน
กิน
โดนผมนี่ยุ่งเลยนะ
ดูดู วิ่งหนีกันแล้
มาแล้วมาชุดใหญ่แล้วลูกมาชุดใหญ่แล้ว
ว ว้าว
ใกล้พี่ไฟดับเลย
โอ้ ตื้อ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  ตื้อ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 
ไม่ไปนั่งข้างล่าง อ๋อ
เด็กเขากลับมายัง น่าจะกลับมาแล้ว
ใครคะ
นู่นน่ะ น่ากลับมาแล้ว ว้าว
Enjoy ไหมกัปตัน enjoy ป่ะ
สี่
คุ้มแล้ว
ว้าว
อย่านิ่ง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 มือ
เดี๋ยวผมจะให้ดูสภาพคนในนี้หน่อย
ก็แพนไปเรื่อยไงลูก
เล่นได้ไหมเล่นได้ไหม อ้าวพี่สมชายเก็บเล่นได้ไหมเล่นได้ไหม
ระวังโทรศัพท์หล่นนะ
นั่นหลุมแหล่ดิหลุมแหล่ดิ ยังยัง ไอ้หลุมแหล่ดิ ไปหมดแล้ว นะ เห็นยังเพื่อน
เดี๋ยวพัดลม
อ้าวเห็นไหมเห็นไหม
อยากกินหมูกระทะ อยากกินหมูกระทะ
บอกแล้วมีชัดแจ๋วแจ๋ว เพื่อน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  โอเคไหมโอเคไหม
เขาทำอะไรนะคะ
ก็ดูสิคะ
เขาจะควงเขาจะควง
วู้ ตึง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  ตึงตึง โอ้ เป็นล้อรถเลยครับทุกคน โอ้ พี่ผมร้อนพอเถอะ อะ
เขาทำไงอ่ะเขาเป่าเหรอ
เอาน้ำมันใส่ปาก
เขาอมน้ำ
น้ำมัน
น้ำมันใครจะไปอมน้ำมัน
เขาเขาเขาเอาน้ำมันใช่ไหม
สุดยอดเลย
เขาบอกเขาอมน้ำมัน
ครับครับ
ตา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 
ถ้าเราทำให้เป็นนิสัยมันจะพันกันไปพันกันมาเลย
ตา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 
มาแล้วมาแล้วกัปตัน
ขออนุญาตนะครับ
เอาหัวไปเลยน้องเอาหัวมัน
นี่มันโดเรมอนเลยนะ
โอเค
อย่าพลาดนะลูก
ผมร่วง ไม่คน
พญาก็พอ
เออ ไผ่หญ้า
บอกแม่พี่หน่อย กระโดดลงน้ ไม่กลับ ไม่กลับนอนเลยนะ
ขอบคุณครับ
เกิดใหม่